สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานดีครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเบิ้ง รถแมคโครนะครับ อ่าหรือว่าแต่บ้านเฮาเรียกว่ารถขุดนะครับ อืม โอ้วันนี้มากับคุณทวดครับ ทวดในตำนาน วันนี้เรามาอยู่กับ โกมุสึ อ่า พี ซี ร้อยหกสิบ อ่า รถนี้ก็จะเป็นอ่าตัวรุ่นขนาดกลางนะครับของโกมุสึ อ่ากับอ่า ฮิโน่นะครับ ฮิโน่รุ่น อ่ารุ่นปู่รุ่นทวดครับ อ่าน่าจะ ร้อยเจ็ดสิบห้า อ่าหนึ่งเพลานะครับ วันนี้เราก็จะมาขุดอ่า ขุดดินสำหรับอ่าถมที่บ้านนะครับ พร้อมลงแล้วนะครับ กับโคมัสึ พี ซี ร้อยหกสิบ ตอนนี้ถือว่าขนาดกลางพอสมควรนะครับ roller เจ็ดตัวนะครับ roller เจ็ดตัว carrier สอง ตอนนี้ก็ ลงพื้นที่เรียบร้อยนะครับ อะไรเงี้ยไป อ๋อ ตอนนี้พร้อมครับลงพื้นที่ ที่เราจะขุดกันนะครับ นี่ครับพื้นที่หลังบ้านนะครับ โอ้ แรงครับรถนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับพี่น้อง อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเริ่มปฏิบัติการ clearing ก่อนครับตอนนี้ กับทีมงาน วันนี้เรา โอ้ยตายวันนี้เรามาลุยงานดินครับ อืม ตอนนี้ clearing ทำ clearing ทำทางเข้าก่อนนะครับ ว่ากัน โอ้ วันนี้เราพาพี่น้องมาดูบรรยากาศ รถขุดกันครับพี่น้องครับ หรือบ้านเราเรียกรถแมคโคร เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนสไตล์กันหน่อยสักวันหนึ่งวันนี้ มาดูรถขุดกัน อันขุดดินในอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง โกมุสึ ทีซีร้อยหกสิบครับพี่น้อง clearing เอาต้นไม้ข้างๆออกนะออกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ไอ จะทำการขุดจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ลอกลงไปประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเซนนะครับเพื่อจะใช้ดินในการไปถมที่บ้านนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ประมาณตีข้าวประมาณสัก เกือบสามสิบเที่ยวนะครับ เดี๋ยวรถดำเรามาครับตอนนี้ให้รถ รถขุดเรามา clearing ก่อนนะครับ clearing ทางเข้า จัดหนักจัดเต็มครับวันนี้ครับ อ่ะวันนี้ก็วันที่ห้านะครับโอ้ลืมบอกพี่น้องไปนี่ ห้าสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อ่ะเดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องดูช่วง เริ่มวิธีการใน ลงมัน สำหรับการ clearing นะครับ กับรถขุด กับทีมงานรถขุด ทีมงานเที่ยงธรรมนะครับ กับคุณพ่อบุญธรรมบุญเสริมครับเจ้านี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ